เออทีมสปิริตว่ะ
อ้าวหมูไม่ใช่มึงใช่ไหม
ไม่ใช่กูเล่นเบน
อ๋อ โบเน่ แล้วถ้าเกิดเบนหลับอยู่แล้วกู Sunstrike ลงจะโดน damage จาก Sunstrike ป่ะ
โดนดิแล้วหลับก็จะหายเลย
โอเค อืม
นี่เหี้ยอะไรงงแงใช่ไหม
เฮ้ยเอาวะ
นี่
ไอ้เหี้ยวอยเนี่ยพูดมากจริงๆ ขี้สั่งไอ้เหี้ย กูนี่ดูจอไม่หวั่นไม่ไหวเลยไอ้เหี้ยทั้งบนทั้งล่างเลยสัตว์
ไม่มานะ เออสวย
อ๋อยันแม่
สกายตายแล้วล่ะ ไอ้เหี้ย
อืม รำคาญเหี้ยโอดีมากเลย วอยมันมีครอบอย่างโอ้โหยังไม่มีนี่หว่า
ยัง
กูว่ากูเล่นอินวอเกอร์นี่ซันไตแม่นเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไหม กลับบ้านแม่งเลยสัตว์ไม่ไหวละ บุกแม่งอยู่นั่นนะ ไม่ไหวจริง มันเจ๋งเกิน
อะไร เป็นเหี้ยอะไร มึงเป็นเหี้ยอะไร เหี้ยอะไรเอาซีมึงเหี้ยอะไร อะไร เป็นเหี้ยอะไรของมึง มึงลบ damage แม่งไอสัตว์ ทำไมอ่ะมึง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 ไม่มี
อืม
damage แล้วนะ
กูก็ไม่มีละ หมายถึงมานานอะ
เฮ้ยเรียบร้อยกู โคโน่สองวิโคโน่มาแล้ว
มาทำเหี้ยอะไรตอนนี้สัตว์กูไม่เหลืออะไรแล้วไอ้ยึดแม่
นี่มานาไอ้เหี้ย
ตั้งนานไม่ใช้ล่ะ
มันเพิ่งมาไอ้เหี้ย
โอเคสู้ๆนะถ้างั้นอะ
เออแตกพ่าย เออพี่ด้าพี่ด้า พี่ด้าเอาเรื่อง อุ้ยพี่ด้าพี่ด้าจะตาย
แต่พี่ด้าไม่ตาย
เออพี่ด้ามันสุดจัดประหลัดบอกไอ้เหี้ย
เออสุดจอกประหลักบัก อุ้ยเฮียนิดเดียวไอ้สัตว์เออโอเคตายดี
เออ เอาซีได้นะเอาซีได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้กูไอ้นี่ไปละ กูซันไปละสิบเอ็ดวิ ข้างบนก็เยอะ
ข้างบนดีกว่าข้างบนเนี่ยจับไลท์ติวได้ โอ้โหเย็ดแม่ประเคนให้อย่างนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งเน่งเรียบร้อยหนึ่งเน่ง หลับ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 แล้วตีไว้แล้วตัวอื่นก่อน สิงคลิปไปแล้ว
เมาส์กูคลิกไปโดดไอ้สัตว์นะโทษที
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับผมชิวๆครับผม ชิวๆครับผม ซีมันแปลกๆว่ะ เปิดจากมุมไกลเปิดจากมุมไกล เออเฮือ เฮียโอดีสัตว์ เออ แอล ซี แอล ซี เหรอ แอล ซี เหรอ แอล ซี เหรอ แอล ซี อ่ะ โคโนสเฟียห้าวิ
โอ้ห้าวิ ใจเย็นนะ โดนก่อนไอ้เหี้ย เฮ้ย เมื่อกี้ถ้า เมื่อกี้มัน
กูหลับ
อ๋อแล้วมันไม่โดน damage เหรอวะ
กูหลับมันมันมีจังหวะอมตะแป๊บหนึ่งอ่ะ
อืมเหี้ยมันรอดกูว่ามันน่าจะ
เออ
มันน่าจะตายนี่หว่าทำไมมันไม่ตายวะ
ไม่ตาย กูได้อะไรติวเพื่อน
สวย
เอาได้นะเอาได้นะเอาได้นะ เอาเหี้ยอะไรไปรอดอ่ะ <laughs> อุ้ย เหี้ย แอล ซี หลับไปก่อน เอานี่ลด damage เออเอาดิ <laughs> แอล ซี แอล ซี เอาลบ damage เออ เอาเอาโอดีเอาเอา เฮ้ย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 เฮีย อุ้ยดูดูดูมันโดนเผาดิเฮียอย่างแรงเฮ้ย อ้อ สัตว์เดิมเกลียดกูแหละ เออดีกูว่าถือว่าเลือกซันถูกตัวนะ เพราะไอ้เฮียนั้นมันอึดโอ้ยเช็ค นี่ไงจ่ายกูหมดไง โอ้โห
อืม
ป่วนจัดไอ้เฮียล่อ skill ให้แล้วเพื่อนไฟสบาย
มันไม่ไหวกับมึงแล้วไงเฮียมันบอก
<laughs>
เอาไอ้เฮียนี่ดีกว่าแต่ กูไม่ไหวกับมึงแล้ว
เออดีดี
นั่นแหละก็คือได้มึงไงใช่
เออเออแล้วก็ทีมแตกเสียบ้านไอ้สัตว์
แล้วทีมแตกไอ้สัส
แอล ซี ก็ลบ damage เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว ยังแม่กูกวนตีนจัดเลยเฮีย เฮียฆ่ากูไม่ได้อะ แล้วกูหลับ แอล ซี กูโอ้โหเฮียกวนตีนโคตร
อืม
เฮียเอาวะ
ของจริง
ฆ่ากูไม่ได้อะสองตัวไอ้เฮีย แอล ซี แอล ซี กับไลท์ติวเลอร์ ฆ่าเบนตัวน้อยๆไม่ได้สัตว์จบแล้ว ให้เฮียนั่นหลุดว่ะ
เหรอ
เออมันบอกเวท อ้าวไลท์ติวติดติดเลเลติดติดเลเลเลติดติดเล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 
เตเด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 เต
เฮ้ยรีคอนเลยเฮีย
เตเตเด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 
เออ
เหมือนรู้ไอ้เหี้ยว่าเพื่อนคุยอะไรกัน รีบกลับมาก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวหลุด
โคโนสเปียสามวิเอาเขาจะได้ป่ะ เอาสิ ไอ้สัตว์หลับไป
เยี่ยเล่นอินวอล์กชนะสองรอบเลยว่ะ
เออ ไอ้เหี้ยดู score support ห้าห้าตายสองสี่สิบแปด
ไอ้เหี้ย
สกอร์กับตัวคอไอ้เหี้ย
ตัวแม่งดีสัตว์
เออตัวแม่งเกรียนนี่เหี้ย